สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง แดดยังดีเลย มานำเสนอ ไอ้เฮ็ดบ้านผักใหม่จ้ะนี่ บ้านผัก แฟนเราเฮ็ดให้แล้ว เปลี่ยนอัน เปลี่ยนอันนี้ใหม่หมดนี่ นี่เปลี่ยนอันฝานี่มันใหม่หมดเลยนี่ แต่ว่าโครงเหล็กอันเก่าอยู่จ้ะนี่ โครงเหล็กอันเก่า โครงเหล็กมันอันเก่าหมดนี่ โอ้ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเฮ็ดให้ใหม่หมดเลยนี่ อันปีที่แล้วมันพังไหมจ้ะนี่ อันปีที่แล้วมันพัง อากาศดีดีจ้ามื้อนี้ อากาศยังดีเลย แดดดีแต่ก็สิมีลมจักหน่อย จักองศาสิบแปดละมั้ง สิบแปดองศาเนี่ยคือสิบเจ็ดนี่จำบ่ได้ละ นี่ละจ้า อากาศยังดีเลย มื้อวานบ่ได้ถ่ายอันนั้นให้เบิ่งแหม มื้อวานถ่ายอัน มื้อวานถ่ายว่าซั่น มื้อวานอัน แฟนเราไถดินให้นี่ ไถดินให้ ไถดินบ่อนนี่บ่อนนี่คิดว่าเม็ดผักชีของปีที่แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นจ้านี่ ขึ้นอยู่แล้วเม็ดผักชี เม็ดมันร่วงปีที่แล้ว คุ้นคุ้นคุ้นดินไว้แล้วนี่ คุ้นคลองดินไว้แล้วนี่ อันคลองนี่ปลูกอัน อิหยังวะ บวบฝรั่งซูกินี่ บวบฝรั่ง คลองนี่ก็ปลูกลงไปแล้วหอม ลงต้นหอมจ้ะนี่ อันคลองนี่อิหยังน้อผักกาด บ่แม่นผักสลัด สลัดแก้วนี่ล่ะ อันคลองนี่ก็แรดิชจ้ะ นี่แรดิช นี่ คลองแรก ไอ้บ่อนเนี่ย ไถหมดนี่ ไถออกหมดเลยที่ว่าเป็น ไอ้ ต้นอิหยังก็ล่ะ สะระแหน่น่ะจะไถออกหมดเลยนี่ นี่แฟนเราอั่นไถ ไถแล้วเราก็ปรับดินบ่อนนี้ออกใหม่หมดเลยนี่ ไถแล้วเราก็ใช้เครื่องปรับดินให้ดินมันแน่นนี่ นี่จ้ะให้ดินมันแน่น อ่ะภูมิใจนี่แล้วได้บ้านผักแบบ ปีที่แล้วมันพัง พัง บ่อนนี้ก็ บ่อนนี้ก็เปิดออกหมดนี่ ฝั่งนี่ออก มันพังมันล้มมันหลายปีแล้วเนาะ นี่มันพังออกเลยแล้วก็ฝั่งนี่ ภูมิใจได้บ้านผักใหม่แล้ว แล้วก็บ่อนนี่ มันพังออกจ้า นี่แหละ อันนี้ก็ได้บ้านผักใหม่แล้ว โอ้ ภูมิใจละ <laughs> ได้บ้านผักใหม่แล้ว ปีที่แล้วมัน <laughs> มันพัง แต่ว่าโครงเหล็กมันอันเก่าจ้ะ โครงเหล็กมันอันเก่าหมดนี่ นี่ล่ะจ้า ภูมิใจสิได้ปลูกผักแล้วบาดนี้ โอเคเนาะจ้าเนาะ แค่นี้ล่ะจ้า แต่ว่าผักก็ลงไปแล้ว ลงไปมื้อวานน่ะจ้า โอเคเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ต้นเชอร์รี่ มันก็หอกระปง หอกระปงยอดออกมาจ้ะต้นเชอร์รี่นี่ นี่ อากาศยังดีเลยจ้ะมื้อนี้ โอเคเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ล่ะ วงท้องฟ้าเฮ้ย สีงามคัก สีฟ้า